สวัสดีครับ วันนี้ AF Labrador นะครับ ก็มีลูกสุนัข Labrador Retriever นะครับ สีดำนะครับ สีคลาสสิกนะครับ มารีวิวนะครับ ลูกสุนัขชุดนี้นะครับ สายเลือดดีนะครับ โครงสร้างไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นลูกสุนัขสายเลือดแชมป์นะครับ พ่อและแม่ของเขา พ่อและแม่ของเด็กๆชุดนี้นะครับ เป็นลูก Thailand champion นะครับ เด็กๆชุดนี้นะครับ มีใบการันตีสายพันธุ์แท้นะครับ จากสมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขแห่งประเทศไทยนะครับ อ่าสี่ตัวนี้นะครับ เป็นเพศเมียนะครับ เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นผู้หญิงที่ขี้เกียจมากด้วยนะครับ เป็นผู้หญิงที่ขี้เกียจมากเลยนะครับ ใครสนใจซื้อไปเป็นภาระนะครับ ราคาสิบใบเทานะครับ ไม่รวมส่งนะครับ รับประกันว่าไม่ผิดหวังนะครับ จูงไปไม่อายใครแน่นอนครับ ลูกสุนัขชุดนี้นะครับ สนใจดูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหนึ่งหก หนึ่งแปดเจ็ดเก้า นะครับ รับประกันว่าเป็นภาระแน่นอนครับ ลูกลูกหมาชุดนี้นะครับนะครับ เกิดวันที่ หก เมษายนนะครับ อ่าวันที่ หก นี้ก็จะครบ สี่สิบ วันฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับ ส่งมอบเมื่ออายุครบ ห้าสิบ วันนะครับอ่าส่งมอบเมื่ออายุครบ ห้าสิบ วันนะครับ ว่างเพศเมีย สี่ ตัวนะครับ สนใจไปเป็นภาระติดต่อเข้ามาได้นะครับผม
โดนลุม โดนลุม
<laughs> สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับผม